สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้มีการแนะนำนะครับ โครงสร้างของเจ้าตัวภาษา C นะครับ ในรูปแบบของการประกาศฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ statement คืออะไรนะครับ คราวนี้ผมก็จะ scroll มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเหมือนกับเครื่องหมายแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะเกี่ยวกับประโยคนี้ครับ ก็คือคำว่า comment comment นั่นคืออารมณ์เหมือนหมายเหตุนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ก็อะไร comment อ่าล่ะ ก็มาดูที่โค้ดนี้แล้วกัน ถ้าเกิดผมต้องการจะพิมพ์อะไรบางอย่าง เช่นแสดงนะครับ พิมพ์ภาษาไทยแล้วกันนะ แสดงข้อความสมมุตินะครับเมื่อผมทำการกด execute เนี่ยนะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะ error นะครับ เพราะว่าไอแสดงข้อความเนี่ยมันเป็นภาษาถ้าพูดไปแล้วก็ในแง่ของคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเป็นภาษาที่มันไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบก็คือเหมือนผมบอกว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาษาที่เราเอาไว้อธิบายตัวเราเอง เป็นโน้ตเป็นหมายเหตุที่เราอธิบายตัวเราเอง ในกรณีเนี่ยครับเราต้องทำการคอมเมนต์มัน คอมเมนต์ก็คือการใส่เครื่องหมาย slash slash สองทีครับที่บรรทัดที่เราพิมพ์เข้าไป ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งบรรทัดนะครับ เช่นอย่างนี้เราก็ต้องใส่เข้าไป โอเคไหมนะครับ คราวนี้เอาละผมลองใส่อย่างนี้เข้าไปปุ๊บ สังเกตที่สีนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการคอมเมนต์ละก็ส่งผลทำให้เจ้าตัว compiler นะครับ หรือตัวที่มันใช้ในการประมวลผลหรือแปลภาษาเนี่ย มันไม่มองบรรทัดนี้เป็น source code ไม่มองบรรทัดนี้เป็น statement นะครับ ที่จะต้องไปสนใจ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้คุณพิมพ์อะไรมั่วซั่วเข้าไป มันก็จะไม่มีผลนะครับ แล้วก็ไม่ error ด้วย เห็นไหมนะครับ คราวนี้ comment เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายครับ ก็มีทั้งแบบบรรทัดเดียว แล้วก็แบบที่เป็นหลายบรรทัด ตัวอย่างเช่นผมอาจจะมีฟังก์ชันแบบนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งโอเคไหมแล้วก็ประมาณว่าแน่นอนครับชื่อฟังก์ชันเนี่ยมันซ้ำกันนะครับ ผมอาจจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาที่เหมือนกับทดลองเขียน พอผมทดลองเสร็จผมอยากจะคอมเมนต์เอาไว้นะครับ แต่ไม่ต้องการให้มันถูกรันด้วย เพราะถ้าเกิดผมกด run เนี่ยเดี๋ยวมันจะ error เพราะว่าชื่อฟังก์ชันเนี่ยนะครับมันห้ามซ้ำกันนะ ชื่อตรงนี้ห้ามซ้ำกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะ error ดังนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าโอเค นั้นไม่ต้องสนใจไอ้โค้ดชุดนี้นะบล็อกนี้ เราสามารถที่จะคอมเมนต์แบบที่เป็นลักษณะเขาเรียกหลาย ๆ บรรทัดนะครับในการพิมพ์เครื่องหมาย slash ครับดอกจันนะครับคราวนี้เราต้องเป็นคู่กันนะครับ ก็คือทำทำนี้อีกคือดอกจันแล้วก็ slash อันนี้ก็จะเป็นการคอมเมนต์โดยที่เริ่มตั้งแต่ตรงบรรทัดนี้นะครับ จนถึงบรรทัดนี้ง่ายๆโค้ดตรงบริเวณเนี่ยบางทีเราจะเรียกบล็อกนะครับบล็อกนะบล็อกเนี่ยก็จะไม่ถูกประมวลผลไม่ถูก compile นะครับอ่า error นะครับหรือข้อผิดพลาดก็จะไม่เกิดขึ้นนะที่เป็นกรณีที่ไอ้สองฟังก์ชันเนี่ยมีชื่อเหมือนกัน นั่นก็ จะเป็นความหมายนะครับของเจ้าตัว comment นะครับที่เขาพูดนะในตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเหมือนกับมีอธิบายให้ฟังว่า comment คืออะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นคำว่า compile นะครับที่มันพูด มันจะมีคำว่า compile กับ execute ภาษา C เนี่ยจะเป็นภาษาที่ต้องทำสองกระบวนการ จริงๆจะมีกระบวนการหนึ่งแต่ว่าไม่ขอพูดถึงแล้วกันเขา link นะครับ แต่ว่าเอากระบวนการ compile compile ก็คืออารมณ์มันอ่าน พออ่านเสร็จแล้วก็ execute คือนำไปปฏิบัตินะครับ ก็ไอตอนที่รันผ่านหน้าเว็บเนี่ยมันก็พูดง่ายคือมันทำทั้งการ compile ก็คือเขาเรียกว่า จี ซี ซี นะครับ จี ซี ซี คือกระบวนการที่ทำการ compile แล้วก็ run ก็คือเรียกฟังก์ชัน main เนี่ยขึ้นมา ก็จะเห็นว่าไม่ error ละ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัปเดตละกันเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าการคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ run execute ต่างๆนะครับ compile เป็นการตอกย้ำเอาล่ะ เท่านี้ก่อนละกันเทียนิดเทียหน่อยนะครับ รู้จักคอมเมนต์เลยเนอะนะครับ สวัสดีครับ